ย่ากับหลานเฮ็ดหยังกันน้อสองคน วันนี้แบมแบมมาหาย่าค่ะ พุ้นเด้ เพิ่นได้ยินเสียงแม่เพิ่นก็อยากลุกขึ้นเด้ล่ะก็ฟ้อน โอ้ย จะแม่นมือไม้อ่อน ย่าก็ยิ้มเป้ยๆ สงสัยสิภูมิใจกับหลานสาวคัก <laughs> ลาวก็ถามเด้ว่าผู้ใดสอนมัน ก็เลยว่าผู้ใดสิสอนมัน มันก็รำมันก็เต้นเอง มันมือไม้อ่อนเอง ผู้ใดสิไปสอนได้ แบมแบมทำเองค่ะคุณย่า พุ้นเด้ อุ้ย ย่าก็คือสิคิดว่า ป๊าด หลานสาวกูคือคักแท้น้อ คักแต่น้อยแท้ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวหลาย มื้อนี้มาหยังวะติ อีพ่อนะจ้า ไปสั่งอิฐหินปูนทรายล่ะจ้า มาให้เพิ่นลง สิเฮ็ดหยังวะติคุณย่าเนาะจ้า เพิ่นสิเฮ็ดกำแพงเนาะจ้า ต่อจากอันเก่า อ้อมมานี่เนาะจ้า มาถึงคอกไก่ เพราะว่าหยังวะติ ลงดินแล้วมันก็ไหลลงไปนาแม่จ้า มันบ่อยู่ เพิ่นก็เลยสิเฮ็ดกำแพง แต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดสุดดอก พุ้นเด้ สมุนคือสิถืกใจคัก ได้มีกองดินกองทรายเนาะจ้า เพราะว่าหยังวะติ มันอากาศร้อน มีดินมีทรายก็คือสิได้นอนเล่นม่วนกันละ แล่นเล่นไปเล่นมาพุ้นล่ะ หลังจากนั้นเนาะจ้า เขาเจ้าก็เอาอิฐมาลงตั๋วบัด คือสิเบิดหลายอยู่ดอกจ้า หมู่เจ้าว่าบ่ เพราะว่าของเนาะจ้า ราคาสูงขึ้นหลายหลายเนาะ สมุนเพิ่นเว้ยเนาะ นันทนาการนี้ก็จากคุณป้าจ้า ป้านางเนาะ เพิ่นสั่งลุย เพิ่นบอกว่าให้เฮ็ดกำแพงให้แหน่ แล้วก็เพิ่นก็ว่าเฮ็ดห้องเก็บของให้อีแม่นำแหน่เด้อ มาหันกลับมาเบิ่งทางพี้ อีพ่อได้อีหยัง ป๊าด ได้หางงัว หางงัวตั้งแต่เอามาแต่ร้อยเอ็ดล่ะ เพิ่นก็ต้มน้ำไว้อย่างดี เพิ่นว่าเพิ่นสิต้มซุปหางงัวอีกแล้ว เพิ่นก็ไปลนเนาะจ้ะ เพราะว่าปลายหม่องปลายเพิ่นบ่ทันได้ลน เพิ่นก็ลนแล้วก็ขูดขูดขูดอย่างเดียว โอ้ อย่างเดียวว่าซั่น อย่างดี เสร็จแล้วเพิ่นก็หั่นเป็นตอนเป็นตอนเป็นตอนนะจ๊ะ ป๊าด มีแต่หางใหญ่ๆ แท้ เป็นตาแซ่บเนาะจ๊ะ ต้มออกมาแล้วคือสิละลายในปาก ยุ่ยดีคือหยังนี่ตั๋ว ส่วนอีแม่ก็มาเฮ็ดหน้าที่จ้า เก็บผักเก็บหญ้าจ้า มื้อนี้ก็คิดว่าสิตำบักหุ่งนำนั่นแหละ ก็สิเก็บบักเขือเทศไปจักหน่อยนะจ๊ะ เอาไปไว้ตำบักหุ่ง เก็บแล้วแล้วอีแม่ก็สิมาลอกมาล้างให้มันเรียบร้อยแล้วจ้า ใส่ตะแกรงไว้เนาะจ้ะ ยามตำมันก็จั่งสิง่าย แล้วหันกลับมาข้างหลังบัดนี้ก็สิมาหาบักเขือเทศหน่วยใหญ่เนาะจ้ะ เอาไปใส่ไอ้ซุปหางงัวเฮาเนาะ ไผใส่คือกันบ่ ทางนี้ถ้าได้ต้มซุปหางงัวนี่ใส่อยู่เด้จ้ะ ใส่เพิ่มสีสันนั่นแหละ เอามาเบิ่งบัดนี้เห็นคะน้าหญ้างามงาม อ่อนอ่อนปลอดสาร ก็เลยว่า โอ้ย เก็บไปผัดเบิ่งก่อนนะ ไปผัดกิน เก็บไปเฮือน บอกเลยนะว่าตั้งแต่มีลูกนี่ แต่กี้น่ะบ่ โอ้ย บ่เก็บเด้อจ้า บ่เอาเด้อ ย่าบอกให้เอานู่นเอานี่ บ่เคยเอาจักเทื่อ ตั้งแต่มีลูกนี่บ่ ย่าบ่ต้องบอกเลย เก็บนู่นเก็บนี่ไปกินพุ้นแหละ จักประหยัดบ่ประหยัดล่ะจ้า ค่าใช้จ่ายเนาะจ้า มันหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ อันใดประหยัดได้ก็ประหยัด เก็บเอาทุกสิ่งทุกอย่างพุ้นแหละ พุ้นน่ะ อ่อนๆ เลยจ้า งามๆ ปลอดสารเนาะ หันกลับมาเบิ่งซุปหางงัวเขาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย อีแม่ก็บ่ได้ถ่ายเนาะจ้า วิธีเฮ็ด เพราะว่าหยังวะติ โอ้ย ก็อาบน้ำให้คนน้อยแล้วก็ป้อนข้าว อีพ่อก็ต้มแล้วก็หั่นเป็นตอนๆ เนาะจ้ะ มาซิมเบิ่งกินกับแจ่ว อุ้ย แซ่บคือเก่า ส่วนอีแม่มาจ้า มาจ้า ลงมือทำไอ้ตำบักหุ่งอีกคือเก่า หมู่เจ้าก็สิว่า โอ้ย กินแต่ตำบักหุ่งแท้เนาะ กินได้กินดีอีหลีล่ะจ้ะ กินซุมื้อก็กินได้เด้ ถ้าว่าตำบักหุ่งนี่ จักเป็นหยัง ผู้ใดเป็นคือกันบ่ ได้กินซุมื้อก็กินได้นะ ขาดบ่ได้อีหลี ต้องฉีดน้ำปลาร้าเข้าเส้นเนาะจ้ะ อีแม่ก็สิตำสูตรเก่าสูตรเดิมล่ะจ้ะ จวดจ้าดอีกคือเก่า เวิ้นเด้ ตำบักหุ่งมื้อนี้ก็เป็นบักหุ่งเหิม เก็บมาแต่สวนคุณย่าเนาะจ้ะ หลังจากตำทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะจ้ะ ปรุงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อีแม่ก็จะใส่บักหุ่งลงไปเลย แล้วมื้อนี้อีแม่ก็ใส่ผักชีใบเลื่อยลงไปนำเนาะจ้ะ เพิ่มความหอม เพิ่มสีสัน ป๊าด สีสันเป็นตาแซ่บ มาเด้อ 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 กินข้าวนำกัน ซุปหางฮัวเฮาก็ยุ่ยละลายในปากเลยแล้ว แล้วก็จะมีส้มผักเสี้ยนของย่าเนาะจ้ะ วันนี้ก็จะมีเอื้อยไก่กับพ่อไซเนาะจ้ะ มากินข้าวนำ เพิ่นก็มาคุยเรื่องเฮ็ดกำแพงนั่นแหละ พ่อไซนั่นแหละสิพาคนมาเฮ็ดกำแพงให้ย่าเนาะจ้ะ ส่วนคุณย่าบ่ เข้าไปเบิ่งโทรทัศน์ข้างในละจ้า ลาวบ่กิน เพราะว่ามีคนเปลี่ยนแล้ว ส่วนคนน้อยก็อยู่กับอีแม่สม อีแม่สมเอาให้ เพราะว่าอีแม่สมบ่กินงัว ก็เลยเอาคนน้อยแทนจ้ะ อีแม่ก็ได้กินข้าวกินปลาตั๊ว มาเด้อ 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 กับข้าวกับปลามื้อนี้ก็แซ่บหลายหลาย ซุปหางฮัวก็แซ่บแซ่บ ตำบักหุ่งก็แซ่บแซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งนัว มาเด้อจ้า